สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับหนูดีชาแนลทีวี ตอนนี้เราก็อยู่ภูทับเบิกเราอยู่ไร่สตรอเบอรี่ข้างนี้มีหัวใจด้วย แล้วก็ดอกอะไรก็ไม่รู้ ดอก
สวยมาก
ใช่ค่ะ มานี่มานี่มานี่เฮ้ยทุกคนมีภูเขาด้วยเฮ้ยมองไปที่หนูดีก็ขาสั่นแทบตายแล้วค่ะไปเราจะไป ซากุระที่เขาทำเป็นดอกไม้ ทำมาจากกระดาษทิชชู่หรือ กระดาษ แต่พี่ดูดีกลัวตกอ่ะ เดินไปไหมอะ เดิน อ่ะมา มาเร็ว อุ้ยทุกคนตรงนี้มีสีขาวด้วยมีสีม่วงด้วยสวยมากเลยอ่ะ
โอ้มีทานตะวันด้วย
นี่เหรอเขาให้จับ
ไม่ค่ะ ระวังลื่นนะคะ
อ๋อ ทางมันเหมือนเราจะลงเขาอุ้ยมีบ้านอะไรไปดูได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
สวัสดีค่ะ
ดูดอกทานตะวันดอกใหญ่เท่าหัวหนูเลยอ่ะ
ไป ขึ้นไป สวยมากมาแม่ มาเลยค่ะมาเลยค่ะนี่ โอ้ โห ทุกคนคะใครกล้าลงไปปลูกดอกไม้ตรงนั้นคือตายเลยนะคะ เฮ้ยแต่ตรงนี้ก็เล่นได้อยู่นะเพราะว่ามันไม่ตรงสุดเขาตรงนู้นน่ะ ที่หนูดีเล่นอันไม่เปียกดีกว่า
อ่ะ นั่ง เดี๋ยวจะโยนลงภู
หันหน้ามาทาง โอเคนะคะทุกคน ว้าว จะถ่ายตอนถึงที่พักนะ จะกลับหรือยังแม่หรือว่าจะซื้อสตรอเบอรี่ก่อนค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปแวะเที่ยวดอกไม้
ไม่ซื้อสตรอเบอรี่แล้วก็กลับห้องพัก
สนุก
แล้วก็จบคลิป เอาไหมล่ะ เอาไหมทุกคน
มาเลยลูก ไปเลย
ขอเล่นด้วย
มีเพื่อนๆมาเล่นด้วย มาเล่นกับน้องโนดีด้วย
แล้วอิงล่ะ แล้วอิงจะนั่งไหน โอ้ตูดเปียก
น้องอิงต้องเป็นคนไกวก่อน สลับกัน
อ๋อกดผิดด้าน
<laughs> โอ้ สวยมากเลย โอเคก่อนนะคะ
แม่หนูกลัว ไม่
อุ้ยเห็นภูเขาข้างล่างด้วย โอ้ไม่ปลอดภัยละ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย
อ่อน